สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังหวยออกเนาะ ก็มีใครถูกรางวัลกันบ้างไหมคะ ส่วนงวดนี้แอดก็เจ็บหนักเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวงวดหน้าเรามาตามกันใหม่นะคะ ยังไงก็พักเก็บข้อมูลอีก 15 วันก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางสำนักที่ให้เข้าสำหรับงวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 เอาไว้ตามต่อกันงวดวันที่ 1 เมษายน 2564 นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเนาะว่าสำนักอะไรบ้างที่ให้เข้า ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 มีนาคม 2564 กันก่อนนะคะ รางวัลที่ 1 890 422 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 19 เรามาดูแนวทางเลขเด่นกันก่อนนะคะ สำนักแรกที่ให้เข้าค่ะ ก็จะเป็นของคนโคราชรักไก่ชน แนวทางงวดนี้ที่ผ่านมานะคะ เขาให้มา 3 ตัว เลข 2 ก็ออกไปนะคะ สลากออก 422 เนาะ ก็เดี๋ยวงวดหน้าเรามาตามกันต่อนะคะ ขอบคุณของคนโคราชด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เด่นบนอินทรเทวนคร ให้มา 4 ตัวนะคะ เลข 2 ก็เข้าไปเนาะ สลากออก 422 ช่วงนี้ของอินทรก็เดินดีเลยนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอจะรีบนำมาแบ่งปันกันให้เลย ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอินทรเทวนครด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เขยเหนือนะคะ เด่นล่าง แนวทางงวดที่แล้ว งวดนี้ค่ะ เลข 1 ก็เข้าไปนะคะ สลากออก 19 ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเขยเหนือด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ชุดสรุปเลขล่างของย่าโมออกศึก ก็เข้าไปอีกแล้วสำหรับเลข 9 นะคะ ก็ย่าโมออกศึกก็ทำผลงานไว้ค่อนข้างดีเช่นกันเลยเนาะ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอจะรีบนำมาแบ่งปันกันให้เลย ขอบคุณของย่าโมออกศึกด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เจ้าสัวพันล้าน VIP เลข1ก็เข้าไปเช่นเดียวกันเลยสำหรับเด่นล่างนะคะ สลากออก 19 เนาะ ก็ขอบคุณของเจ้าสัวพันล้าน VIP ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ 10 หน่วยล่างของเวียงพิง อันนี้ให้มา 4 ตัวก็เข้าไป 2 ตัวเลยสำหรับเลข 19 นะคะ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอก็จะรีบนำมาแบ่งปันกันให้เลยค่ะ ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เงินไหลมา ก็เด่นล่างให้มา 2 ตัวนะคะ งวดที่เลงวดนี้ค่ะ เลข1ก็เข้าไปอีกแล้ว สถิติของเขาก็หลุดไปเพียงแค่งวดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ก็ขอบคุณของเงินไหลมาด้วยเนาะ ต่อมากันเลยค่ะ เรามาดูเลขเด็ดกันบ้าง สำนักแรกจะเป็นของแอดฝน ก็เข้าไปตรงๆเลยนะคะ งวดนี้สำหรับเลข 19 ก็ขอบคุณของแอดฝนด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแม่น้ำหนึ่ง อันนี้ก็เข้าไปตัวเจาะนะคะ 19 ของแม่น้ำหนึ่งก็ตัวเลขไม่เยอะเลยนะคะ ถ้าใครตามก็ได้ค่าขนมกันบ้างเนาะ ขอบคุณของแม่น้ำหนึ่งด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ @KE อันนี้ก็เข้าไปสำหรับ 19 นะคะ จริงๆก็ให้เลขบนมาแต่ไปออกเลขล่างเนาะ ขอบคุณของ @KE ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ วิ่งหาความสำเร็จ อันนี้ก็เข้าไปนะคะสำหรับเลข 19 ชุดรวยของเขานะคะ ขอบคุณของวิ่งตามความสำเร็จด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เลขนำลาภอาจารย์ช้าง ก็เข้าไปสำหรับเลขเบิ้ล 22 นั่นเองก็คือไปออกเลขบนนะคะ อาจารย์ช้างช่วงหลังมาผลงานก็ค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวงวดหน้าแอดจะนำมาแบ่งปันกันให้ใหม่นะคะ ขอบคุณของอาจารย์ช้างด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของปฏิทินลุงโชคดี อันนี้ก็เข้าไปนะคะ 9119 ออกตัวกลับเนาะ ของเขาก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะ สูตรของเขา ยังไงก็ขอบคุณของปฏิทินลุงโชคดีด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ คนตาทิพย์นะคะ เขาระบุข้อมูลหลักสิบเลขบน แต่ไปออกในส่วนของรางวัลเลขท้าย2ตัวเลขล่างนั่นเอง เขาให้ 91 มาเนาะ สลากออก 19 ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคนตาทิพย์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เลข8ทิศพิชิตความจน อันนี้ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับ 19 นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของศาลาพักใจ อันนี้ก็ทำผลงานไว้ดีอีกแล้วสำหรับเลข 19 เลย ช่วงหลังก็ค่อนข้างเดินดีเหมือนกันเลยนะคะ ก็ขอบคุณของศาลาพักใจด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเฮียโก้ ชุด 3 ตัวตรงโต๊ด อันนี้ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับ 422 นะคะ ชุด 3 ตัวอันนี้ก็เข้ามา 2 งวดติดแล้วนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอจะรีบนำมาแบ่งปันกันให้เลยเนาะ ส่วนต่อมาค่ะ เลขล่างนะคะ จับมาชนกับย่าโมออกศึก ก็ออกตัวกลับไปสำหรับเลข 9119 ก็ตอนนี้ของเฮียโก้กำลังมาแรงเลยนะคะ ใครชื่นชอบก็ลองเซฟไว้ก่อนได้ เดี๋ยวงวดหน้าเรามาตามกันใหม่ ก็ขอบคุณของเฮียโก้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ลือสนั่นลั่นเมือง อันนี้ก็เข้าไปตัวกลับนะคะสำหรับ 9119 เนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ของคนมีโชค อันนี้ก็เข้ามา2งวดติดแล้วที่แอดได้นำมาแบ่งปันกัน งวดนี้ก็เข้าไปสำหรับ 9119 เหมือนกันเลยนะคะ ขอบคุณของคนมีโชคด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของสุมาอี้ อันนี้ก็ออกตัวกลับนะคะ เขาให้เลขบนมาแต่ไปออกเลขล่างเนาะ ก็ขอบคุณของสุมาอี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ นางฟ้าพารวย อันนี้ก็ล่างตรงๆก็ออกตรงๆจริงๆสำหรับ 19 แล้วก็ 22 ยังไปออกเลขบนด้วยนะคะ ก็ขอบคุณของนางฟ้าพารวย9ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ หนุ่มขอนแก่น ก็อันนี้ให้ระบุพิกัดมาเลขบนแต่ไปออกเลขล่างสำหรับ 9119 นะคะ ก็ขอบคุณของหนุ่มขอนแก่นด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดNANชุด 3 ตัวตรงโต๊ด ก็เข้าเป็นงวดที่2แล้วนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าเนาะ งวดนี้ก็เข้าอีก เดี๋ยวงวดหน้าถ้าแอดเจอจะรีบนำมาแบ่งปันกันเลย ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดเลียมแปรภาพปกสลาก อันนี้ก็เข้าไปตรงๆเลยสำหรับเลข 22 นะคะ ก็ขอบคุณผลงานดีๆจากแอดเลียมด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เด่นล่างของอาจารย์ธนากร อันนี้ก็เข้าไปตรงๆเช่นเดียวกันสำหรับเลข 19 นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์ธนากรด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ อันนี้ก็อยู่ใน 5 สำนักเข้าชิงของทางช่องของเราเนาะ แต่ตัวตัดก็พลาดไปนะคะ แต่ก็ตัวเต็มก็เข้าไปสำหรับเลข 19 นะคะ ก็ขอบคุณของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะนะคะ มีใครถูกรางวัลยังไงเราก็เมนพูดคุยกันใต้คลิปได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวงวดหน้าเรามาตามกันต่อเนาะ ส่วนคลิปนี้ค่ะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ